สวัสดีค่ะ คุณครูนกหวีดเองค่ะ หรือว่าคุณครูนางสาวณชนาตุลาทองนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูแล้วหรือยังคะ
สิ่งมีชีวิตต่างๆ ต้องการพลังงานเพื่อการดำรงชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งพลังงานนี้สิ่งมีชีวิตจะได้จากการกินอาหาร โดยในแต่ละแหล่งที่อยู่อาศัย สิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน จะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในด้านการกินอาหาร และมีการถ่ายทอดพลังงานต่อกันเป็นทอดๆ ในรูปแบบของโซ่อาหาร โซ่อาหารคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคดังตัวอย่าง ในห่วงโซ่อาหารนั้นจะต้องเริ่มต้นที่ผู้ผลิต คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เอง โดยได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ และนำไปใช้โดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เช่น ข้าว สาหร่าย หญ้า เมื่อเรารู้จักผู้ผลิตไปแล้ว ต่อมาเป็นคิวของผู้บริโภค ซึ่งในโซ่อาหารผู้บริโภคนั้น กินผู้ผลิตหรือพืช จะเรียกผู้บริโภคนี้ว่า ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง หรือผู้บริโภคพืช เช่น หนอนกินใบไม้ หนอนเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง กระต่ายกินหญ้า กระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง แต่ถ้ามีสิ่งมีชีวิตอื่นมากินผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งต่อ เราจะเรียกผู้กินต่อนี้ว่า ผู้บริโภคลำดับที่สอง หรือผู้บริโภคสัตว์ เช่น นกกินหนอน เป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง งูกินกระต่าย งูเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง หรือถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดมากินผู้บริโภคลำดับที่สอง เรายังสามารถเรียกผู้บริโภคลำดับนี้ว่า ผู้บริโภคลำดับสุดท้าย หลังจากที่สิ่งมีชีวิตลำดับสุดท้ายตายลง จะมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งมากินซาก เช่น แร้ง ไส้เดือน กิ้งกือ แต่ถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มากินซาก จะมีผู้ย่อยสลายมาทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ให้เป็นปุ๋ย ดิน และแร่ธาตุกลับคืนสู่ดิน นั่นคือผู้ย่อยสลาย เช่น เห็ด รา แบคทีเรีย ถ้าในระบบนิเวศมีการกินที่มากขึ้น มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เราจะเรียกจากห่วงโซ่อาหารเป็นสายใยอาหาร ดังรูปภาพที่นักเรียนเห็นกันนะคะ ซึ่งการกินต่อกันในลักษณะแบบนี้ จะส่งผลให้ระบบนิเวศบริเวณนั้นเกิดความสมดุล
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปทบทวนกันในเรื่องของโซ่อาหารด้วยนะคะ หวังว่าเด็กๆจะทบทวนเนื้อหาความรู้นะคะ ยังไงแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ